ทีมชาติไทยเก็บแต้มแรกทิ้งทวนศึกชิงแชมป์เอเชีย แต่เอเมอร์สันยังไม่ปลื้มมีจุดอ่อนเพียบเนวินชิดชอบประกาศส่งคืนทีมชาติไทย U20 ให้สมาคมสารงานต่อทีมจากไทยสูญพันธุ์ในศึกฟุตบอลถ้วยสโมสรเอเชีย AFC Champions League 2 ไมค่อนคาร์โดโซเซ็นสัญญากับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยแล้ว ลุ้นขึ้นชุดใหญ่ทัพเสือใต้เร็วๆนี้ ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีไม่กลับบ้านมือเปล่าในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชีย หลังจากที่ไล่ตามตีเสมอซีเรียไปอย่างสุดมัน 2-2 โดยเกมนี้ทีมชาติไทยเหลือผู้เล่น 10 คนเมื่ออานัทสำราญผู้รักษาประตูโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม หลังจากที่ออกมาตัดบอลในจังหวะที่นักเตะของซีเรียหลุดเดียวทำให้ทีมชาติไทยเหลือผู้เล่น 10 คนและโดนนำไปก่อนถึง 2-0 แต่ว่าเป็น ธนวุฒิโพชัยกองหน้าจากหนองบัวพิชยะที่มาทำคนเดียว 2 ประตูนะครับพาทีมชาติไทยตามตีเสมอได้สำเร็จ แล้วก็ถือว่าทีมชาติไทยไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าครับมี 1 แต้มกลับบ้านแต่ว่าก็ตกรอบในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียไปอย่างน่าเสียดายครับซึ่งหลังจบเกมเอเมอร์สันเปเรล่ากุนซือของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีก็ได้ออกมากล่าวถึงฟอร์มการเล่นของนักเตะหลังจบทัวร์นาเมนต์ว่า เกมนี้เป็นเกมที่ทีมชาติไทยเล่นได้ดีมากถ้าเรามี 11 คนเท่ากันเราจะชนะซีเรียได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเราสร้างโอกาสได้เยอะมากๆในการลุ้นทำประตูที่นับได้ก็ประมาณ 5-6 ครั้งโดยเอเมอร์สันรู้สึกภูมิใจกับ passion ที่นักเตะแสดงออกมาในเกมนี้โดยเฉพาะการที่เหลือ 10 คนและตามตีเสมอซีเรียที่เหลือ 11 คนได้เพราะว่าการที่จะตามตีเสมอได้นั้นมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆแต่ว่านักเตะทุกคนก็แสดงสปิริตทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับซึ่งแน่นอนการมาแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยทีมชาติไทยถูกคาดหวังไว้เป็นอย่างมากนะครับในเกมอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้ทั้งการเจอจีนกาตาร์อิรักเนี่ยทีมชาติไทยเล่นได้ดีครับแต่ว่าพอมาเจอของจริงอย่างญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ทีมชาติไทยไม่สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้นะครับการเจอกับญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้เราพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับความเข้มข้นของญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้มันแตกต่างจากทีมชาติไทยของเรานะครับแล้วก็พวกเขามีคุณภาพที่สูงแล้วก็แทบไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะครับแม้ว่าเราจะพยายามเต็มที่แต่ว่าก็สู้ไม่ได้นะครับแต่อย่างไรเอเมอร์สันก็ภูมิใจนักเตะชุดนี้เป็นอย่างมากครับด้านคุณเนวินชิดชอบครับประธานสโมสรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับในนามของสโมสรปราสาทสายฟ้าก็ได้ออกมาขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่มอบโอกาสให้สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้รับใช้ประเทศชาติด้วยการดูแลทีมชาติไทยชุดนี้อย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลา 2 ปีเศษนะครับในขณะเดียวกันทางบุรีรัมย์ก็ต้องขอโทษที่ไม่สามารถทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับตลอดระยะเวลา 2 ปีเศษที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เข้ามาทำทีมชาติไทยนะครับทางบุรีรัมย์เนี่ยก็จริงจังแล้วก็ต้องบอกว่า ทำทุกอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับแม้ว่าจะมีเสียงตำหนิเสียงหัวเราะเยาะเย้ยคำพูดจาเสียดสีถากถางดูหมิ่นดูแคลนตลอด2ปีที่ผ่านมานะครับแต่ก็ไม่เคยทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดถอดใจแม้จะเสียใจและหมดกำลังใจหลายๆครั้งนะครับเสียเงินเสียเวลาเสียน้ำตาเสียสุขภาพจิตเป็นระยะสำหรับคนทำงานและนักกีฬาแต่ไม่มีใครเสียใจที่ได้ทำงานร่วมกันนะครับทุกคนพร้อมสู้พร้อมทำเต็มที่อย่างสุดกำลังที่ตนมีเพื่อธงชาติไทยความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานรับใช้ชาติในนามทีมชาติไทยอยู่เหนือกว่าทุกสิ่งอย่าง ทุกๆวันเราทำงานแบบมืออาชีพนะครับเริ่มต้นด้วยมาตรฐานเดียวกับบุรีรัมย์อะคาเดมี่และยกระดับขึ้นมาเป็นระดับมาตรฐานที่เราใช้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์ Standard คือแนวทางที่นำมาใช้กับทีมชาติไทย U20 นะครับโดยเฉพาะในเรื่องระเบียบวินัยของนักกีฬาอาชีพการสร้างความแข็งแกร่งให้กับกล้ามเนื้อและร่างกายการพัฒนาทักษะด้านฟุตบอลและอื่นๆเพื่อให้ทีมชาติไทยชุดนี้มีความพร้อมที่จะแข่งขันและทำผลงานได้ตามเป้าหมายนะครับแม้จะเป็นการทำงานร่วมกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่เมื่อผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับในนามของสโมสรบุรีรัมย์คุณเนวินเองก็พร้อมรับผิดชอบและรับคำตำหนิเสียงวิพากษ์วิจารณ์ความไม่พอใจของแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยทุกๆท่านไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับนักกีฬาทุกคนสตาฟโค้ชทุกคนเจ้าหน้าที่และผู้บริหารสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนทุ่มเทและพยายามอย่างสุดกำลังสุดความสามารถแล้วในช่วง2ปีที่ผ่านมาครับแนวทางที่บุรีรัมย์เสนออาสาและทำอย่างเต็มที่แล้วใช้ไม่ได้ผลสมาคมก็คงต้องพิจารณาแนวทางใหม่กันต่อไปนะครับแม้จะสิ้นสุดภารกิจกับทีมชาติไทย U20 แล้วแต่บุรีรัมย์ยังพร้อมให้การสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อพัฒนาทีมชาติต่อไปครับในนามของสโมสรบุรีรัมย์ทางคุณเนวินเองก็ขอส่งคืนภารกิจดูแลทีมชาติไทย U20 ให้แก่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับก็ต้องมารอดูว่าการเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับในการสร้างเยาวชนชุดนี้เนี่ยจะสามารถไปได้ไกลแค่ไหนในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปนะครับก็ต้องบอกว่าสปิริตของบุรีรัมย์นะครับแม้ว่าจะโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแต่พวกเขาก็ทำเต็มที่แล้วนั่นเองครับส่วนสโมสรจากไทยนะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย AFC Champions League 2 ก็สูญพันธุ์เป็นที่เรียบร้อยทั้ง3ทีมนะครับโดยในวันนี้การท่าเรือบุกไปแพ้ให้กับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ที่เกาหลีใต้ 1-0 นะครับทำให้รวมผล2นัดการท่าเรือแพ้ไป5-0ครับส่วนทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็บุกไปแพ้ให้กับทาง Lion City Sailors นะครับจากสิงคโปร์ไปด้วยสกอร์4-0นะครับทำให้รวมผล2นัดพวกเขาแพ้ไป7-2 ตกรอบตาม True Bangkok United แล้วก็การท่าเรือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้สโมสรในฟุตบอล ถ้วยของเอเชียจากไทยนะครับเหลือเพียงแค่ทีมเดียวนั่นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกฟุตบอล AFC Champions League Elite นั่นเองครับโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็จะทำศึกผ่า อาเซียนนะครับเจอกับยะโฮดารุทัสซิมจากมาเลเซียนั่นเองครับข้ามมาที่ไมค่อนคาร์โดโซลูกชายของดักลาสคาร์โดโซอดีตกองหน้าของสโมสรราชบุรีก็ได้เซ็นสัญญากับสโมสรบาเยิร์นมิวนิก U17 ปีไปถึงปี 2027 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ทำผลงานได้ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมบาเยิร์นมิวนิก Global Academy ครับโดยทางไมค่อนคาร์โดโซนะครับ เป็น1ใน2ตัวแทนจากไทยนะครับร่วมกับอาชิชัยวัฒน์เงินมานะครับ2นักเตะจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนแล้วก็จาก STB นะครับสปอร์ตไทยบาวาเรียนอะคาเดมี่ก็ได้เดินทางนะครับเข้าร่วมกิจกรรมบาเยิร์น Global Academy นะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็เป็นการคัดเลือกผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ในรุ่น U17 เข้าไปเก็บตัวกับทีมแล้วก็ฝึกฝนกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นเวลา8เดือนเต็มแล้วก็จะได้มีโอกาสพัฒนาฝีเท้าแล้วก็ได้ลงอุ่นเครื่องกับทีมระดับโลกแล้วก็ทีมชั้นนำมากมายนะครับแล้วก็ฝีเท้าของไมค่อน คาร์โดโซนะครับต้องบอกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เตะตารอยมาคายนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่งรอยมาคายเองก็เป็นอดีตดาวยิงทีมชาติเนเธอร์แลนด์แล้วก็เป็นอดีตดาวยิงของสโมสรเดปอร์ติโวลาโครุญญาแล้วก็เป็นตำนานดาวยิงของทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งรอยมาคายก็ได้มีการชื่นชมนะครับฝีเท้าของไมค่อนนะครับว่ามีทักษะความสามารถที่ดีแล้วก็ยิงประตูได้อย่างเฉียบคมนะครับทำให้เขาได้รับเลือกแล้วก็ได้เซ็นสัญญา กับบาเยิร์นมิวนิกรุ่นอายุไม่เกิน17ปีนะครับแล้วก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับที่ในฤดูกาลหน้าเขาจะมีโอกาสได้โลดแล่นในทีมเสือใต้ชุดใหญ่ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับของ คุณพ่อดักลาสคาร์โดโซนะครับที่ฝึกปรือน้องไมค่อนจนสามารถยกระดับฝีเท้าตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับแต่น่าเสียดายที่ไมค่อนนะครับไม่ได้มีโอกาสเล่นให้กับทีมชาติไทยนะครับแต่ก็อวยพรนะครับให้น้องประสบความสำเร็จในฐานะที่เคยอยู่แล้วก็ฝึกฟุตบอลในประเทศไทยครับ